ทุกคนรู้ไหมว่าการตักปลาในตู้ไม้น้ำเนี่ยปกติมันยากเอาเรื่องเลย แต่ว่านั่นไม่ใช่ปัญหาของตู้ใบนี้ว่าแล้วก็มาเริ่มจับปลากัน
ว่า
ขั้นตอนที่หนึ่งผมก็จะยก layout ตู้นี้ออกไปก่อน ต่อไปก็แค่หาสวิงใหญ่ๆ ลงไปตักปลาในตู้โล่งๆ ตักง่ายขนาดนี้รวดเดียวหมดเลยละกัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูไปดูมาพื้นตู้มันก็สกปรก ก็เลยต้องขอทำความสะอาดสักหน่อยก่อนจะลงปลาใหม่ ขั้นแรกก็ดูดเศษดินทิ้งก่อน การดูดเศษดินบนพื้นทราย แนะนำว่าให้ใช้สายยางเส้นเล็กๆ จะสะดวกมากกว่า ไหนๆจะทำความสะอาดแล้วขอดูดเศษฝุ่นเศษขี้ปลาไปด้วยเลย
ก็
ถ้าใครขยันเนี่ยแนะนำว่าให้ทำบ่อยๆได้เลยนะ แต่ว่าผมขี้เกียจเอาแค่นี้พอ พอตู้เราสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลายก layout กลับมาวางที่เดิม หลังจากวาง layout เข้าที่ต่อไปก็เติมน้ำ ระหว่างรอน้ำเต็ม ก็จะเล่าให้ฟังที่ผมตักปลาออกจากตู้นี้เนี่ย เพราะผมตั้งใจไว้แต่แรกว่าตู้นี้จะเลี้ยงปลาที่ผมเพาะเองได้ เดี๋ยวขอเอาเครื่องกรองน้ำไปเก็บก่อน แล้วตอนนี้ตู้ของเราก็สะอาดสวยใส พร้อมที่จะลงปลาใหม่กันแล้ว แล้วก็มาถึงปลาชนิดแรกที่ผมจะลง เจ้านี่ก็คือเปอร์โยเตต้า ปลาที่มีลำตัวสีแดงและมีหางสีดำสนิท จะบอกว่ามันเป็นปลาที่ผมชอบมากๆ แถมมันยังเป็นปลาเตต้าชนิดแรกที่ผมเพาะได้อีกด้วย ว่าแล้วก็ขอปล่อยน้องลงตู้ก่อน ตอนนี้ที่เห็นน้องสีจืดๆเนี่ย ก็ต้องรอให้น้องชินตู้สักพัก ถึงจะกลับมาสวยเหมือนเดิม แล้วก็มาถึงปลาชนิดต่อไปที่ผมจะลง เจ้านี่ก็มีชื่อว่าแรคคูนเตต้า ปลาที่มีลำตัวสีเหลืองสดใส และครีบที่ออกสีส้มๆแดงๆ อ่ะ ให้ดูชัดๆอีกทีจากมุมบน หลังจากปรับสภาพน้องได้ที่แล้วเวลาปล่อยฝูงแรคคูนตัวเหลืองของเราลงตู้
ก็ได้เวลา
จะเล่าให้ฟังอีกอย่างว่าปลาเตต้ากลุ่มนี้ ถ้ามันยังเด็กอยู่หรือว่ายังไม่โตเต็มที่ สีมันก็จะจืดๆหน่อย แต่ถ้าเลี้ยงไปนานๆเนี่ย บอกเลยว่าโคตรสวย เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีตอนน้องปลาชินตู้แล้วกัน